สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล FM 95.5 เสนอข่าวท้องถิ่น
นายชาตรี นาถลางรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล กล่าวขณะเป็นประธานเปิดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดนานาชาติ Volleyball World Beach Pro Tour Satun Futures ว่าภายใต้ความร่วมมือของจังหวัดสตูลสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูลและสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยจัดการแข่งขันนี้ขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยกีฬาสร้างรายได้ให้กับจังหวัดและประเทศอีกทั้งยังเป็นการพัฒนากีฬาให้กับนักกีฬาในประเทศควบคู่กับการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างมีประสิทธิภาพโดยกีฬาวอลเลย์บอลถือเป็นกีฬาที่ได้รับความสนใจและเป็นที่นิยมทั้งในประเทศและต่างประเทศสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้มีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันจาก 20 ประเทศรวมทั้งประเทศไทยด้วยทำการแข่งขันประเภทชายและหญิงรวม 50 ทีมกำหนดแข่งขันตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 23 เมษายนนี้ณบริเวณจุดชมวิวปากบาราหรือลาน 18 ล้านตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลซึ่งสนามแห่งนี้ได้รับการยอมรับจากนานาประเทศว่าเป็นสนามการแข่งขันริมชายหาดที่สวยที่สุดในเอเชียอีกทั้งยังเป็นการใช้ทรายจากในพื้นที่ซึ่งได้รับรองมาตรฐานอีกด้วยทั้งนี้คาดว่าตลอดการแข่งขันจะกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดสตูลได้เป็นจำนวนมากอมรรัตน์ จันทร์พริม สวท.สตูลรายงาน
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ radio.prd.go.th/satun